ห้า ความลับที่จะทำให้ทีมชาติไทยชนะทีมชาติมาเลเซีย ผมได้ดูฟอร์มมาเลเกาหลีใต้นะครับ ผลก็คือมาเลแพ้เกาหลีใต้ไป สี่หนึ่ง แน่นอนนะว่าแบบมองผ่านๆก็อาจจะแบบโอ้เกาหลีใต้มันแข็งนี่มันเก่งกว่าอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดใครดูเต็มเกมนะครับ คือแบบกว่าเกาหลีใต้จะยิงได้นี่ท้ายเกมนะ แล้วมาเลอ่ะยิงเกาหลีใต้ได้หนึ่งลูก แล้วที่เหลือที่มันที่มาเลเขายิงไม่ได้ ลูกจ่อๆอ่ะแต่มันไม่เข้าอ่ะ สามถึงสี่ลูกเลยนะครับ ย้ำเลยนะครับ ผู้เล่นมาเลยิงประตูทีมเกาหลีใต้แบบจ่อๆในกรอบเขตโทษเลย สามถึงสี่ ครั้ง แต่ไม่แม่นพอและทำไม่ได้ ก็เลยแบบผลสกอร์อย่างที่เห็นนะครับ คือถ้ามาเลเขาคมๆนะครับ อาจจะแพ้แบบ สามสี่ เออ หรือเสมอ สี่สี่ หรืออาจจะเฉือนชนะก็ได้ ดังนั้นแนวทางการเล่นเวลาเจอมาเลเซีย เราจะต้องพยายามพาบอลเข้าสู่กรอบเขตโทษมาเลเซียให้ได้มากที่สุด เราจะโยนก็ได้นะครับ จะแทงทะลุช่องก็ได้ จะเล่นแท็กติกไหนก็ได้อะขอแค่บอลมันเข้าสู่กรอบเขตโทษของมาเลให้มากที่สุดอะอย่างนัดที่เจอเวียดนามอย่างเงี้ยที่เรายิงได้เพราะอะไร เพราะว่าเราพาบอลเข้าสู่หน้ากรอบเขตโทษของเวียดนามได้ เราพาบอลเข้าสู่ในกรอบเขตโทษของเวียดนามได้ สังเกตไหมครับ ไม่ว่าจะวิธีไหนแบบทำชิ่งโยนบอมเข้าไปอย่างเงี้ย คือมันมีโอกาสได้ประตูสูงกว่า เลขอย่างหนึ่งคือผู้เล่นเรามีความสามารถอยู่แล้ว ขอแค่บอลเข้าเท้าเท่านั้นแหละนะครับ คือมีลุ้นนะ โอเค ความลับข้อแรกเลยนะครับ ที่จะทำให้เราชนะมาเลเซียได้ คือเราจะต้องระวังตัวริมเส้นของมาเลเซีย คือฟอร์มมาเลเซียนะครับ พอๆกับเวียดนามเลย แต่ความสามารถเฉพาะตัวของตัวริมเส้นดีกว่า ของริมเส้นของเวียดนามเขาได้แต่กระชากลากลุยใช่ไหม แต่ของมาเลเซียเขาเลี้ยงกินตัวได้ เขาแหวกได้ เขาเอาตัวรอดได้ เร็วด้วย คือแบบแตะบอลปุ๊บพร้อมไปข้างหน้า ไม่ไม่มีคืนหลังนะครับ แตะบอลปุ๊บพร้อมไปข้างหน้า อันเนี้ยงานหนักจะมาอยู่ที่แนวรับของทีมชาติไทยนะว่าจะเอาอยู่ไหม ถ้าเอาไม่อยู่ก็นั่นแหละครับ ผมว่ายิ่งกว่าเวียดนามอ่ะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราต้องทำการบ้านแล้วก็ต้องระวังให้ดีเลยนะครับ ส่วนความลับข้อที่สอง เราจะต้องการ เราจะต้องระวังการเปิดบอลจากแดนกลาง เวลาทีมมาเลเซียเขาได้บอลในแดนกลางอ่ะ เขาเล่นไม่เกินสามจังหวะนะครับ เขาส่งบอลไปมาไม่เกินสามจังหวะนี่แหละ เขาก็จะเปิดบอลเปลี่ยนแกนไปให้ปีกสองข้างหรือให้กองหน้า ทำประตูลากเข้าไปยิง ไม่เหมือนกับเวียดนามนะครับ เวียดนามนี่แบบต้องมาแบบสุดเส้นของแดนหลังของไทยนะครับ แล้วก็เปิดกลับเข้ามาใช่ไหม แต่ของมาเลอ่ะ บอลอยู่แดนกลางมันโยนเลยนะ เออมันโยนเลยนะ แล้วมันไม่ได้โยนแบบ มันไม่ได้โยนแบบมั่วๆ มันโยนแม่น ผมสังเกตเลยนะครับ คือโยนไปทีนึงริมเส้นได้บอลปุ๊บ อย่างแม่นน่ะ ดังนั้นน่ะ เวลาที่แดนกลางของไทยอ่ะ เจอผู้เล่นในแดนกลางของมาเลนะครับ ต้องรีบวิ่งบีบวิ่งไล่เลย ไม่มีคำว่าเดิน ผมบอกเลย เพราะถ้าเกิดแบบไม่ไวพอนะครับ เขาก็จะมีเวลาเปิดบอลแม่นๆ แล้วก็งานก็จะมาหนักที่กองหลังเรานะครับ เขาเปิดบอลเลยนะ เพราะฉะนั้นมันจะมันจะไม่มีโอกาสแบบสกัดบอลดักบอลง่ายๆอ่ะ มันมันเล่นลูกกลางอากาศเลยอ่ะ ดังนั้นนะครับ อันนี้คือแบบสิ่งที่เราต้องระวังเลย ซึ่งนี่คือจุดแข็งของมาเลนะครับ ที่มาเลเขายิงเกาหลีใต้ได้เขาก็เล่นแบบนี้ ไม่เกินสามจังหวะนี่แหละโยนไปนะครับ โยนจากแดนกลางไปให้ปีกสองข้าง แตะบอลยิงประตูกระชากลากยิงเลื้อย เลี้ยงกินตัวนะครับ ความลับข้อต่อมานะครับ ถ้าเราอยากชนะทีมชาติมาเลเซียได้ เราจะต้องวิ่งขึ้นหน้าด้วยความเร็ว อย่างน้อยสามคน เวลาทำเกมรุก คือเราจะต้องมีผู้เล่นสามคนน่ะ พร้อมวิ่งไปข้างหน้า วิ่งฉีก วิ่งทะแยง วิ่งกระชากนะครับ เพื่อกดดันกองหลังมาเลให้เขาเปิดพื้นที่ขยาย ช่องว่างระหว่างแนวรับมากขึ้น ทำไมผมถึงรู้นะครับ ผมได้ดูฟอร์มจากตอนที่เราเจอมาเลเซียตั้งแต่ซีเกมที่มาโน่คุม อันเนี้ยเป็นจุดที่เราจะโจมตีมาเลเซียได้ดีมาก ก็คือพอแบบเปิดทีวีมานะครับ ถ้าเราไม่เห็นผู้เล่นไทยอย่างน้อยสามคนวิ่งฉีกวิ่งแบบวิ่ง speed พยายามวิ่งแซงกองหลังมาเลเซียหาช่องแบบทำทางให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ อือหือ เกมรุกเราหายไปเยอะเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือผมอยากจะเห็นมากเลยว่าแบบพอเปิดเกมมาปุ๊บผู้เล่นในแดนหน้าไทยวิ่งฉีกวิ่งทำทางอะไรเงี้ยแบบสามตัวขอขอวิ่งเร็วๆอ่ะ อยากเห็นแนวทางนี้มากเลย เพราะว่ามันเป็นการกดดันแดนหลังมาเลเซีย แล้วก็สร้างโอกาสในการทำประตูได้สูงนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะใช้แท็กติกแบบโยนบอลเข้าไปนะครับ โยนบอลเปิดเข้าไป เราก็ต้องเอาแพทริก เอาอาชิตพล เอาผู้เล่นตัวใหญ่ๆนะครับ มารอไว้เลย แบบปักรอไว้เลยนะครับ หน้ากรอบ แล้วก็ให้ผู้เล่นตัวใหญ่สองคนเนี้ยโหม่งเข้าไปหรือว่าเก็บบอลแล้วก็พลิกเล่นเองนะครับ ในนัดที่ไทยแพ้มาเลหนึ่งต่อสองตอนซีเกมอ่ะ เป็นนัดที่แบบเราเปิดบอลเข้าไปนะครับ แล้วแพทริกเก็บบอลได้ ผู้เล่นแนวหลังแนวรับมาเลนะครับ เบียดเบียดผู้เล่นไทยไม่เข้าเบียดแพทริกไม่เข้านะครับ แพทริกก็พลิกบอลปุ๊บ แล้วก็แตะบอลเข้าประตูไปง่ายๆเลย มันก็มีสองแนวทางนะครับว่าเราจะเล่นยังไง แต่ทั้งสองแนวทางเราต้องเล่นไม่เกินห้าจังหวะ <laughs> ผมบอกเลยนะครับ <laughs> ต้องเล่นไม่เกินห้าจังหวะเท่านั้น จะโยนบอมก็ได้นะครับ จะแทงทะลุก็ได้ ถ้าแทงทะลุต้องมีผู้เล่นที่แบบ วิ่งฉีกทำทางอย่างน้อยสามคนขึ้นหน้า แบบได้บอลปุ๊บพร้อมลากยิงอ่ะ ต้องอย่างนั้นนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยคือมันได้ผล ตั้งแต่ทีเกมนะครับ เราสามารถกดดันมาเลได้ด้วยวิธีแบบนี้ ความลับข้อต่อมานะครับคือ เราจะต้องติวเข้มแบ็กสองข้างเลย แบ็กซ้ายแบ็กขวาของทีมชาติไทยนะครับ ต้องถูกติวเข้มอย่างหนัก มิเคลสันนะครับนิโคลัสมิเคลสันไม่ไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับ แต่อีกอีกข้างหนึ่งนี่แบบ <laughs> โอ้จะเอาไงดีอย่างเงี้ย เพราะว่า มาเลเซียนะครับ ใช้ผู้เล่นริมเส้นแน่นอน เขาจะเปิดบอลให้ผู้เล่นริมเส้นน่ะ แตะบอลลากยิงแตะบอลลากเปิด แบ็กสองข้างของเราจะต้องรับมือกับความเร็วของผู้เล่นมาเลทั้งสองข้างปีกสองข้างของมาเลเนี่ย ซึ่งการรับมือเนี้ยมันจะยากตรงที่ว่า มันเป็นการโยนเข้าใส่ครับ โยนเข้าใส่อย่างแม่นยำ ดังนั้นเนี่ยถ้ากะจังหวะผิดพลาด หรือว่าแบบ ไม่เห็นตัวที่แอบวิ่งมาข้างหลังนะครับ โอ้โห เป็นจังหวะที่อันตรายมากเลยนะครับ ตอนนั้นน่ะ นี่คือสิ่งที่มาเลเขาถนัดนะครับ และเอามาใช้กับเกาหลีใต้แล้วด้วย ดีนะที่แบบเขายิงไม่คมอ่ะ ไม่งั้นเกาหลีใต้ก็เกาหลีใต้เหอะ <laughs> มีโอกาสเสมอ แล้วก็พลิกแซงชนะได้ด้วยอ่ะ แบ็กสองข้างไทยก็จะแบบงานหนักนะครับ ก็รอดูเลยนะครับ ผมคิดว่าต้องเจอแน่นอนนะครับ มันคือจุดเด่นของมาเลแล้วเขาต้องเอามาใช้ ถ้าเขาไม่เอามาใช้เนี่ยมันบุกไม่ขึ้น ผู้เล่นเขามีความสามารถสูงกว่าผู้เล่นเวียดนามนะครับ มันเลี้ยงกินตัวได้ มันแบบสูงใหญ่อะ เออ นั่นแหละ ไทยเราต้องระวังตรงนี้ แล้วก็ ความลับข้อสุดท้ายนะครับคือ เราต้องมีตัวตัดเกมสองตัว ตัวตัดเกมในแดนไหน ตัวตัดเกม ตัวตัดเกมในแดนกลาง หรือว่าตัวตัดเกมของแบ็กสองข้าง ผมคิดว่าจะต้องเลือกเอานะครับ ว่าจะตัดเกมแดนกลางของมาเลไหม ถ้าจะตัดเกมแดนกลางมาเลอ่ะ ต้องใช้ไม่เกินสามจังหวะ คืออย่าให้ผู้เล่นมาเลต่อบอลเกินสามจังหวะ ต้องตัดเกมแล้ว ต้องจำเป็นเลยนะครับ ต้องตัดเกมไม่งั้นโอ้โห แบ็กสองข้างไทยเหนื่อย กองหลังไทยเรียบร้อยนะครับ หรือถ้าเกิดตัดเกมตรงปีกของมาเลสองข้าง ก็ต้องมั่นใจว่า เราจะปิดมุมปิดพื้นที่ไม่ให้มาเลส่งคืนหลังไปให้แดนกลางอีก อันนี้สำคัญนะครับ คือแบบเราวิ่งไล่แล้วนะ วิ่งไล่ปีกแล้ว แต่ถ้าปีกมาเลเอาตัวรอดได้อะ แล้วส่งเข้ากลางอย่างเงี้ย มันก็เข้าสู่เดิมอะผู้เล่นแดนกลางของมาเลก็ได้เล่นไม่เกินสามจังหวะ แล้วก็หยอดหรือว่าแทงทะลุช่องนะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ ที่เราต้องมีตัวตัดเกมสองตัว เพราะว่ามันได้ช่วยให้แบ็กสองข้างของเรานะครับ สามารถวิ่งเติมได้ อย่างมิเคลสันอย่างเงี้ย ถ้าเกิดมิเคลสันเจอปีกมาเลอย่างเงี้ย มันก็ทำให้มิเคลสันเติมสูงไม่ได้ เพราะว่าปีกสองข้างของมาเลเขากดไว้เลยนะครับ เขาปักไว้เลยตรงนั้นน่ะ เพราะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้มิเคลสันวิ่งมาเติมอ่ะ ต้องมีตัวแทนมิเคลสัน หรือไม่ก็ต้องแบบมีแบบตัวตัดเกมไว้ตัดเกมสำหรับตำแหน่งมิเคลสันแบบ เออ ถ้าเกิดมาเลเปิดมาทางตำแหน่งมิเคลสันต้องมีตัวแทนตัวแบบตัวซ้อนของมิเคลสัน เวลามิเคลสันลงมาเนี่ยจะได้ลงมาทัน จะได้ไม่โอ้โหวิ่งขึ้นวิ่งลงเหนื่อยอย่างเงี้ย และนี่ก็เป็นแนวทางนะครับว่าเราจะเอาชนะทีมชาติมาเลเซียได้ยังไง สิ่งที่ผมวิเคราะห์นะครับผมดูฟอร์มจากตอนที่มาเลเจอเกาหลีใต้ ตอนที่เราเจอมาเลในซีเกมนะครับ แล้วก็ดูทรงแล้วนะครับ เราจะต้องเล่นแนวทางประมาณนี้ ไม่งั้นเราจะโดนบุกอยู่ข้างเดียว และโอกาสทำประตูจะน้อยนะครับ ลองไล่ดูแต่ละข้อนะที่ผมที่ผมแนะนำคือมันต้องมีสักสองข้อ ไม่งั้นเรากดดันมาเลไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งคือแบบ เราคิดว่าแบบเราจะต้องเอาชนะมาเลให้ได้ใช่ไหมมาเลก็ต้องอยากเอาชนะเรานะครับ เพราะว่าอะไร เพราะเขาแพ้เกาหลีใต้แบบขาดลอยจริงๆนะครับ ถ้าเขาอยากแบบกลับคืนมาได้เขาต้องเอาชนะเราแล้วยิงได้อย่างน้อยสองสามลูกอะนั่นคือเป้าหมายของมาเลอย่างแรกเลยนะครับ คือเอาชนะไทยให้ได้ ไม่มีทางเลือกนะครับ พอแพ้อีกนัดคือแบบโอ้โห โอกาสตกรอบสูง เราก็แพ้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ <laughs> ก็มีโอกาสเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย ตามที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปอะครับ ว่าแนวทางการเล่นตอนเจอมาเลของเราอะต้องพยายามเอาบอลเข้าสู่กรอบเขตโทษมาเลให้มากที่สุด ไม่รู้นะ ผมไม่สนใจวิธีไหน เขาก็จะมีแนวทาง แล้วโค้ชเขาก็จะรู้นักเตะนะว่ามีความสามารถเป็นยังไงแบบ เข้าใจนักเตะมากกว่าตัวผมนะครับเพราะเขาอยู่กับนักเตะ แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะ หรือต่อให้ผมไปอยู่ในตำแหน่งหน้าที่นั้นน่ะ ผมจะบอกเลยนะว่ายังไงยังไงต้องเอาบอลพาบอลมาในพื้นที่กรอบเขตโทษมาเลยให้ได้ จะเลี้ยงกินตัวจะอะไรยังไงคือแบบ มันต้องมีแผนไว้แล้วอะแล้วมันไม่ใช่แค่แบบ พยายามโยน พยายามทะลุช่อง พยายามเลี้ยงกินตัวคือแบบ พอมันไม่ได้แล้วนะครับ พอมันทำไม่ได้ มันก็ต้องมีตัวซ้อน มีแผนสองสามสี่อ่ะพอมันไม่ได้ปุ๊บเล่นเกมรับลงมาให้หมดอย่างเงี้ย มันต้องเป็นอย่างนั้น นั่นคือสิ่งที่ทีมชาติไทยขาดเลยนะครับ พอเราพลาดแล้วอ่ะ มันมีแค่ตัวซ้อนตัวเดียวอ่ะ พอไอ้ตัวซ้อนตัวตัวเดียวหลุด หรือว่าแผนหนึ่งมันใช้ไม่ได้ แผนสองใช้ไม่ได้อย่างเงี้ย มันไม่มีแผนสามแผนสี่มารองรับ แล้วทีเนี้ยมันไม่เข้าใจทั้งทีมอ่ะ มันก็จะงงนะว่าออกไปวิ่งวิ่งไปไหนดี เอาเจออย่างงี้ทำไงดี แบบยืนกัก ไปไม่ถูกนะครับ นั่นแหละครับ ก็หวังว่าทีมชาติไทยจะโชคชะตาฟ้าลิขิตอีกสักครั้งหนึ่ง นะครับ หวังว่าโชค <laughs> เทพีแห่งโชคจะเข้าข้างทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าผมรู้สึกเสียดายมากเลยอ่ะ แบบ เรามีผู้เล่นที่แบบโคตรเก่งอ่ะ ผมอยากเห็นเขาไปไปได้ไกลที่สุดนะทำผลงานที่ให้ดีที่สุดอะถึงแม้ว่าแบบหลายคนอาจจะไม่ชอบ แนวทางการทำทีมของ ผู้ฝึกสอนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างน้อยนะครับเราก็ทีมชาติไทยอ่ะ อย่างน้อยเรามาถึงรอบนี้แล้วอ่ะ และที่สำคัญคือแบบ มันแบบ มันยอมไม่ได้ที่เวียดนามจะนำหน้าเราเนกอะปะ <laughs> นึกออกไหมผมว่าแฟนบอลไทยยอมรับไม่ได้อะ ดังนั้นก็ นัดที่จะถึงนี้นะครับหวังว่าแบบ เราจะมีผลงานที่ดีแล้วก็แบบปิดเกมเร็วนะครับ ครึ่งแรกเอาไปเลย ผมอยากให้เห็นเลยแบบครึ่งแรกยิง สามศูนย์ อะไรอย่างเงี้ย จัดมาเลยนะครับ ขอเถอะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เป็นไงบ้างครับ ใครมีความคิดเห็นยังไง ใครมีแนวทางวิเคราะห์ตัวผู้เล่น หรือว่าแนวทางวิธีเล่นตอนเจอมาเลเซียยังไง สามารถแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ ผมรู้ว่าทุกคนที่แสดงความคิดเห็นน่ะ ไม่อยากให้ทีมชาติไทยแพ้ แล้วก็อยากให้ทีมชาติไทยมีผลงานที่ดีอยู่แล้วอ่ะ ก็หวังว่า ทีมชาติไทยจะได้แนวทางนี้นะครับ ไปในการ สู้กับมาเลเซียนะครับ